กัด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  กัด กัดสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Delta Force Mobile นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มโหมด Operation นะครับผมตอนนี้ผมก็มี 130M นะครับจากใครเป็นมือใหม่ที่แบบเริ่มฟาร์มอยากฟาร์มไวๆนะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะทุกคนก่อนอื่นเลยมือใหม่ผมแนะนำให้ไปทำภารกิจให้ครบทุกอันนะครับใครมีภารกิจอะไรให้ทำให้ไวนะครับเพื่อที่จะเลเวลเราจะเพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วมากๆนะครับทำภารกิจอะไรได้ก็ให้รีบทำนะครับผมต่อมาก็คือแผนที่นะครับจะมี Zero Dam กับ l e n a r y นะครับผมแบบนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าต้องเลเวล6นะครับที่เราจะเข้าไปเล่นได้ผมแนะนำว่าให้เริ่มใหม่ให้เล่นแค่หรือว่าเลเวล12 ขึ้นไปถ้าใครเล่นคนเดียวนะครับแนะนำว่าให้เล่นแค่ธรรมดาก็พอนะทุกคน Zero Dam ก็เป็นการฟาร์มที่ดีนะครับส่วนวิธีการเตรียมตัวนะครับเซฟเราจะได้เซฟ2ช่องฟรีมาก่อนนะทุกคนผมแนะนำว่าให้เราไปที่หมวกเกาะ แล้วก็จะมี set bundle ให้เรานะครับเขาจะมี set bundle ให้เราเองนะครับเป็นเซต200,000นะ ให้เราแบบติ๊กเซตที่เราแบบคิดว่าเล่นง่ายๆนะครับอันไหนที่เราคิดว่าเอ้ยไม่เล่นดีกว่าเรากด reset ตรงขวาบนนะครับมันจะเป็นลูกศรเห็นไหม ข้างๆตรงที่มูลค่าเห็นไหมครับมันจะมีลูกศรให้เปลี่ยนเซตได้นะครับ reset ได้นะพอเราจัดเซตเข้าไปแล้วนะครับสมมติว่าผมจัดเซต50,000ละกันนะ จัดเซตเข้าไปปุ๊บกระสุนที่มันเอามาให้ผมนะครับแนะนำว่าให้ดูกระสุนนะ9คูณ19ใช่ไหมแล้วก็จะมีเซฟฟรีให้เราใช่ไหม2ช่องผมแนะนำว่าให้ไปที่หอประมูล แล้วก็ซื้อกระสุนนะครับ กระสุน9คูณ19แล้วก็ใส่ลูก3ไปนะครับลูก3ที่มันเป็นเจาะลูก3ที่มันเป็นเจาะเกาะนะครับผมให้ดูตรงนี้นะเนี่ยความเสียหายอัตราความเสียหายนะครับนี่แล้วเราก็ซื้อไป120นัดนะครับ อย่างงี้ ซื้อไปเลย แล้วก็เอาไปที่เก็บของนะครับแล้วก็หา ปึ๊บสมมติว่าเรามี2ช่องนะ9คูณ19เจาะ3นี่ ใส่เข้ามาอย่างนี้นะครับ พอเราเข้าไปในแมปมันจะปลดล็อกตรงนี้นะครับให้เราลากกระสุนตรงนี้เข้าไปใส่ตรงนี้นะครับผมช่องข้างบนช่องหลีก นะครับแค่นั้นเลยแล้วก็เปลี่ยนกระสุนให้เป็นลูกกระสุน3นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายมากๆนะครับสำหรับการเล่นในแมป Zero Dam หรือแมป2นะครับผมมันจะทำให้เราแบบยิงคนตายไว แล้วก็วิธีจัดการบอสก็เดี๋ยวไปดูในแมปกันนะทุกคนว่าผมจัดการยังไงเล่นยังไงนะครับผมว่าเล่นง่ายนะแต่ผมติด arena
Don't disappoint.
แกติด
Let's go.
arena แกมาลองเล่นโหมดนี้ดูก่อนถ้าแกติด arena แกต้องมาลองเล่นโหมดนี้ดู ระวังติดโหมดนี้คนหนึ่ง นี่ผมจะมาหาปืน KC12 ด้วย ได้ KC37 ผู้ปิดนี่หาที่ซีเมนต์ แล้วเราก็จะวิ่งออกตรงนี้กัน ทำง่ายครับ มันหายากก็จริงครับแต่มันทำง่าย ไปที่ซีเมนต์หาแล้วก็วิ่งออก แล้วก็ฟาร์มด้วยนิดๆหน่อยๆ น่าแกมาลองเล่นดู เป็นกราฟ คนปะเนี่ย อ้าวได้ของทองของดีด้วย โอ้ เอาหนึ่ง เอาสอง ออกเลยมานี่ แต่คนก็หาปืนเหมือนกันนะ เอ๊ะ จูโอเคไม่มี เจอไหมไม่เจอ มีไหมไม่มีโอเคไม่มีเราก็วิ่งออก นี่100,000ละ ตามงานมาก
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
ไม่มีคนนะ ฟาร์มหา อุ้ยของดี โอเคไปกันครับ มาคนนี้ โอเค นี่ดีเข้าหัวไปดิ แฟดที่มันยิงมาเรายิงได้นะทุกคน ทีนี้ ละลายหายไปปุยผง โอ้โนคน เอ๊ 400,000แล้วโคตรง่าย
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
มีคนเปิดเฉือนแล้วน่าจะมาจากตรงนี้ครับ เฮ้ย airdrop โอ้แล้วมีศพคนด้วย คนปะเนี่ย คน วิ่งมาจ้าเอผมเฉยเลยไอหมอนี่โคตรสวย เอ้ยกระสุนฟ้านี่ค่อนข้างโอเค กำไรครับกำไร ดูดิ500,000ชิวๆ อุ้ยมีของทองด้วยเรียบร้อยดีครับ700,000ไปแล้ว เข้า200,000ออก700,000สบายแล้วงานนี้ นี่ ผมใส่เก็บเสียงไปด้วยดีกว่าตัวนี้อยากเงินไวๆฟาร์มหมดนี้ เนี่ย700,000 700,000แบบ easy easy อันนี้สามารถหาเอาไว้แลกอันนี้ได้นะทุกคน เอาไว้แลก แลกเงินแลกอะไรเงี้ยแลกไปเงินเติมอ่ะ
Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoot.
ต้องค่อยๆเล่นแล้วครับเกมนี้ โอเค
Vandal brick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
พวกวิ่งย้อนมา นิ่งไว้นิ่งไว้ โอเคโดดไปแล้วตัวนึง มีตัวนึง แอบทำอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> เนียนเฉยเลยหมอนี่ ข้างในตีกันละ อุ๊ ใจเย็นพี่ชาย โอเคผมเห็นมาแล้ว อย่ายิง เอ๊ะมันวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะ ตาย มีข้อมูลครับ2ตัว นิ่งไว้โอเคมาแล้ว ตาหนึ่ง พร้อมเลย โอ้โหมันอุ้มเพื่อนไปแล้วเอายังโอเค มันจะอุ้มเพื่อนมัน <laughs> อยู่ข้างล่างแล้วเราเอามันครับ ออกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า โอ้โหปืน ใช้ไม่ได้เลย โอ้ตัวนี้ดีอยู่ ขอกระสุนหน่อย โอ้โหพวกไม่เอากระสุนอะไรมาเลย บอกกระสุนอยู่ในปืนหมดโอเค เก็บเลย
Take the Mandelbrick.
Head over to the decoding station.
เราดูอันตรายตรงซ้ายมือได้ครับ
Be careful. That brick is exposing your location to the enemy.
ถ้าว่ามีอันตราย ใกล้เราหรือเปล่าดูซ้ายมือข้างล่าง ใกล้ซ้ายมือข้างบนตรงกลางเห็นปะ
Attention. The Mandelbrick has detected enemy activity nearby. Stay alert.
โอเคตอนนี้มี ของขึ้นเลย อยู่ใกล้ๆ เยอะปืนอย่างเท่ ไม่เห็นนะ เมื่อกี้นี้บอทแม่งลั่นตรงนี้พอดีเลย โอเคผมเจอมาแล้ว สองตัว รอได้ระยะนะ ไม่น็อกแค่ ตายเลยให้ช็อต บอกแล้วว่าอย่าห้าวทางพี่ผ่านไอ้น้อง เครื่องบินแพง โดนพูดผิดอุ้ยปืน ถ้าผมเก็บปืนมันถ้าผมจะใช้ปืนอะไรอ่ะ แต่ปืนมันน่าเก็บจัดเลยอ่ะทุกคน โอเคเก็บปืนมันมาเล่นกัน อุ้ยกระสุนลูกสามละ โอ้ยของดีอันนี้ของดี ลูก357ร้านเฮียฮง แถวดีโออาสยาม โอ้เย็ด ดูด้วย ดู skin พี่ด้วยน้องน้องเอ ดู skin พี่ด้วย ของแดงหน่อยดิ โอ้ พอดีเอาแต่ผมได้กล้องอันนี้ผมจะเอามาลองขายดูอ้าวกล้องโอเค ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าผมยิงไปทั้งหมด1ตี้2ตี้3ตี้ยิงไป3ตี้เหลือตี้หนึ่ง ถ้าเหลือนะ
Head over to the decoding station.
ไป
Be careful. That brick is exposing your location.
เย้แล้วก็วางกันครับผม เคมมาฟาร์มไปแล้ว
Decoding has begun.
เรียบร้อยถอดรหัส
Defend the area.
นะครับผม ถ้าหลัง5 นาทีถ้ามันไม่มีอะไรผมก็จะเดินออกครับ โหมดนี้เน้นหาของก็ฟาร์มยิงคนแล้วก็ออกครับแค่นั้นผมมี20 ล้านอยากมี100 ล้านเลย ได้จากผมก็ได้ครับแต่ว่ามันก็จะแบบติ่มๆหน่อยนะของแพงทั้งนั้นอันนี้200,000เนี่ยอันนี้หลายแสนอยู่นะแม็ก60อ่ะ ถ้ามีคนซื้อ อันนี้ก็50,000มั่วของแล้วมันฆ่าไม่ได้แล้วนะเกมนะ ผมว่าโดนโคตรบ่อยอ่ะตอนแรกผมว่าจะทำคอนเทนต์แบบ แต่มันจัดการยากจริงไว้พวกมั่วของอ่ะ พวกแบบผมยิงตายไป3ตัวใช่ปะ แล้วเพื่อนเพื่อนมันดาวไว้ผมก็เลยชุบเพื่อนใช่ไหม พวกแบบลุกขึ้นมาได้แม่งไม่ปั๊มยาเลย แม่งเก็บเลย <laughs> มันโคตรมึนอ่ะ หลังจากนั้นผมแม่งปล่อยให้แม่งตะให้แม่งตุยเลย แล้วค่อยแบบชุบมันเก็บของก่อน ผมปล่อยซึมเลยต่อไปอ่ะ ไปครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ คนน่าจะหมดไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันถอดรหัสมัน5 นาทีไงถ้ามันมาถอดตอนนี้มันก็ไม่ได้อะไรอะ ของแดงของแดงชิ้นเล็กแหละอันเนี้ยอันเดียว ใช่ ของ คือเราไม่รู้อะไร เราพยายามเก็บแล้วก็ดูที่มาก่อนว่ามันเอาไปทำอะไรได้ ใช่ คือเงินมันหาง่ายครับเกมเนี่ย โอเคมีตัวฮะ บอสอยู่ เจอบอสรอแจม วะ ตายเลย บอสวิ่งออกมาปะเนี่ย อู้ เกือบแตก ของดีของดีบอสของดี กัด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  กัดแดงกัดแดงกัดแดงเฮ้ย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 อุ้ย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  อุ้ยหิว บอกแล้วว่ารวยเชื่อหรือยัง ที่ลืมเปิดใจโลเนี่ย โอ้ย โอ้ย อันเจี๊ย ความเร็วใจโลโอเค แคปนะกดอาจอนะครับใครอยากได้นะกดอาจอไปก็ได้ อาจอ ผมจะนับ10 วิก่อนตรงนี้5 4 3 2 1ใส่ safe ครับมันมี safe ฟรีครับ2ช่องมาถึงมันแจก safe ฟรีเลย ใส่ safe ได้หมดครับของแดง นี่ต่อ จอไว้ ง่ายๆ อิ่ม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 ครับอิ่มอิ่ม เห็น โอ้ เรียบร้อย เอาออกก่อน โอเค airdrop อยู่นู่น บอท ฮะ เรายิงไปสอง ไม่เจอ 4 วิ ชี เจอ ไม่มีครับ โอเค โหลดก่อน สอนฟังเสียงหน่อย ไม่ได้ยินเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ มันต้องดูคลื่นบ้างบางครั้งครับเสียงผมว่าทุกคนน่าจะ ชิลหมดแล้วนะ เมื่อกี้นี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมมารู้ว่ามันมีตัวหนึ่งที่มันเข้ามา ไม่ตัวหนึ่งหรอกสองตัว แต่มันยิงกันตายนะครับ ไม่รู้ทำไมถึงไอ้หมอนี่มันถึงหนี เจอเป็นกล่องแล้ว ผมดูเวลาผมดูผมชอบ stick bot มากกว่าว่า bot มันมีตรงนี้ bot มันมีตรงนี้อย่างเงี้ยคนมันคือว่าคนมันเดินเนี่ยเห็นไหมมีตัวจริงๆนะ น่าอยู่ชั้นหนึ่งนะเสียงเนี่ยครับตอนนี้ โอ้ โทษตกใจ โอเค มันน็อก ตกใจไปดิสใส่เขาเฉยเลยผม โอ้